คลิปนี้เราจะมาลองออกแบบการสร้างใบงานแบบติ๊กเลือกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยจะลองทำให้การตอบนะครับ ไม่ต้องตอบถูกทั้งหมด แต่ได้คะแนน ตอบถูกเพียงบางข้อ แต่ก็ได้คะแนนทำอย่างไรไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะดูคลิปนี้แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ สิบเก้า ก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับ จะเรียกว่าความโชคดีก็ได้นะครับ เพราะว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งเนี่ยได้ทักมาบอกนะครับว่าการออกแบบใบงานแบบติ๊กเลือกเนี่ยสามารถทำได้นะครับทำได้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ต้องตอบถูกทุกข้อก็ได้ แต่ว่าได้คะแนนนะครับ ผมก็เลยมาทดลองดูก็เห็นว่าใช้ได้ผลจริงๆนะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะขอบคุณนะครับ ขึ้นเป็นเครดิตให้กับคุณครูด้วยในตอนท้ายนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบใบงานแบบติ๊กเลือก ที่จะทำอย่างไรให้การตอบนั้นไม่ต้องตอบถูกทั้งหมด แต่ได้คะแนนนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งก่อนนะครับ ไปเรียนรู้กันเลยโอเคครับ เราก็จะไปที่ปุ่ม Create New Worksheet นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตคัดลอกชื่อของใบงานนะครับ โดยพิมพ์ว่าใบงานแบบติ๊กเลือก สอง ที ดี เอส นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Use an Existing Document ครับ กด Browse File ครับ ทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการเข้ามา ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ไฟล์เดิมก็แล้วกันนะครับ กด Open ก็จะมีไฟล์ปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เริ่มต้นกรอกไปในส่วนของ Name นะครับแล้วก็ติ๊กเพื่อที่จะไม่ให้ขึ้นคะแนนครับ หลังจากนั้นก็จะทำการกรอกไปในพื้นที่นะครับ ที่เป็นวงกลมตรงนี้เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถทำการติ๊กเลือกได้นะครับ ผมก็จะกรอบ แล้วก็ทำการกด Duplicate นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยครับ แล้วก็ Duplicate ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกช่องนะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็น multiple choice หนึ่ง ซึ่งเป็นสีม่วงแบบนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบอันเดิมนะครับ ตามคลิปที่ สิบเก้า แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้นักเรียนเนี่ยตอบถูกบางข้อแล้วได้คะแนนครับ วิธีการคือการปรับง่ายๆแบบนี้ครับ เราก็จะทำการเลือกไปที่อันที่สองนะครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้ครับ เลือกคำว่า associate with a new question ก็จะเป็น multiple choice สอง สังเกตว่าสีจะเปลี่ยนไปนะครับอันที่สามครับก็ associate with a new question ทำในลักษณะแบบนี้ไปจนครบทุกอันนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราจะทำการแยกกันเลย จากเดิมที่เป็น multiple choice หนึ่งเพียงอันเดียวนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ มีนะครับตั้งแต่ multiple choice หนึ่ง ถึง multiple choice เก้า ซึ่งแยกกันในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่าเมื่อแยกกันแบบนี้แล้วเนี่ย ตอนที่เราทำใบงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะเหมือนเดิมหรือว่าแตกต่างออกไปนะครับ แต่สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้ครับคือการใส่เฉลยครับ ก็จะมี Kahoot นะครับ อันนี้ check option เลย มี Quizizz นะครับ มี Lightwork อ่ะไม่ใช่นะครับ มี Mentimeter Blooket และสุดท้ายเป็น Gimkit นะครับ ในลักษณะแบบนี้มีข้อที่ถูกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ขออนุญาตลองกด preview สักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ โอเค เป็นแบบนี้นะครับผม หลังจากที่กด preview แล้วนะครับ เราจะกด save ใบงานเลยครับ แล้วทำการเลือก subject ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นเทคโนโลยีมีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เลือกเป็นประถม อันนี้จะเลือกเป็นป ห้า นะครับ แล้วกด Done ก็จะทำการบันทึกนะครับใบงานของเรา saving worksheet นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันดูนะครับว่าเมื่อเราทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการแยกเป็นแต่ละอันนะครับ ตามกล่องสี่เหลี่ยมที่เรามีเนี่ยนะครับ ไม่เป็นอันเดียวแล้วจะเป็นอย่างไรครับ ไปทดลองกันเลยโอเคครับ ในรอบที่หนึ่งนะครับ เราจะลองทำให้ถูกหมดก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมี quiz อ่า Kahoot Quizizz Mentimeter Blooket และ Gimkit นะครับ กด finish แล้วก็กด check answer ก็จะได้เป็น สิบ คะแนนเต็มนะครับ แบบนี้ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้ผมจะลองทำแบบที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ หรือนะครับเลือกคำตอบที่ถูกต้องไม่ครบทุกข้อนั่นเองนะครับ ผมจะลองเลือก Kahoot Quizizz แล้วก็ลองเลือก Gimkit สามอันแค่นี้นะครับ แล้วอาจจะลองเลือกผิดอีกสักอันนึงนะครับ เป็น Live Worksheet ปนมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ กด Check Answer เห็นไหมครับว่ารอบนี้เนี่ยจะมีคะแนนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครอยากไปปรับตั้งค่าคะแนน ก็สามารถที่จะไปตั้งค่าในส่วนของ Share Worksheet with Student ได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับ ในการตั้งค่าใบงานแบบติ๊กเลือก ที่จะให้นักเรียนตอบตอบถูกเพียงบางข้อแต่ก็จะได้คะแนนนะครับ ซึ่งแบบนี้จะไม่โหดหินนะครับ เท่ากับคลิปที่ สิบเก้า แต่ถ้าเกิดใครอยากบอกว่าเฮ้ยต้องตอบให้ถูกหมดนะ ถึงจะได้คะแนนก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ สิบเก้า ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาลองกันอีกสักแบบหนึ่งนะครับ อยากจะชวนไปให้ทุกท่านได้เห็นตัวอย่างหลายๆ เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ได้นะครับ ผมจะกดไปที่ Create New Worksheet นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ไตเติลของใบงานว่าใบงานแบบติ๊กเลือก สาม ที ดี เอส นะครับ ในส่วนนี้ก็ use an existing document เหมือนเช่นเคยนะครับ กด browse ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ต้องการเข้ามานะครับ เมื่อกี้เนี่ยตัวอย่างแรกนะครับ จะเป็นในกรณีแบบที่ว่ามีหนึ่งข้อเท่านั้น แต่ถ้าเกิดมีแยกข้อแบบนี้เราจะทำอย่างไงครับ เราสามารถทำได้สองวิธีการด้วยกัน คือนะครับ แบบที่หนึ่งคือทำแบบเดิมเลย แยก multiple choice แต่ละอันนะครับ แยกกันหมดเลย ถ้าเกิดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็จะมี สิบสี่ multiple choice แบบอันเดิมครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากทำแบบนี้ครับ อยากออกแบบว่าถ้านักเรียนจะได้คะแนนนะครับ จะต้องตอบในข้อนั้นๆให้ถูกทั้งหมดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าผมออกแบบข้อที่หนึ่งนะครับ ผมออกแบบข้อที่หนึ่งแบบนี้นะครับ โอเคครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าข้อที่หนึ่งนักเรียนจะได้คะแนนนะครับ นักเรียนจะต้องตอบเมาส์และแป้นพิมพ์ถึงจะได้คะแนนในข้อนี้ ถ้าตอบเมาส์อันเดียวจะไม่ได้ครับ ต้องตอบถูกทั้งหมดในข้อนั้นๆนะครับ อันนี้ผมก็จะกดติ๊ก Check Option Check Option นะครับ หลังจากนั้นทำการกด Duplicate ครับ แล้วในข้อสองเนี่ยเราทำแยก Multiple Choice เลย ข้อหนึ่งนะครับก็จะเป็น Multiple Choice หนึ่ง ข้อสองจะเป็น Multiple Choice สอง นะครับ กด Associate with a new question แล้วทำการ Duplicate แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเช็ค Option ในข้อที่ถูกครับ มี สาม อันมีจอภาพแป้นพิมพ์แล้วก็ Headphone นะครับ หูฟังพร้อมไมโครโฟน ข้อที่สามครับ ข้อที่สามเนี่ยจะมีอันเดียวคืออันนี้นะครับ associate with a new question ข้อสามก็เป็น multiple choice สาม แล้วเลือกให้ถูกนะครับ และข้อที่สี่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเคนะครับ กดแบบนี้นะครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับผม จะเห็นว่านะครับ ถ้าเกิดเด็กๆจะได้คะแนนในข้อที่หนึ่งจะต้องตอบเมาส์กับแป้นพิมพ์ ข้อที่สองถ้าเกิดจะได้คะแนนจะต้องตอบ หน้าจอเครื่องพิมพ์และหูฟังพร้อมไมค์นะครับ ข้อที่สามตอบอันเดียวครับ ซี พี ยู และข้อที่สี่จะต้องตอบทั้งหมดสี่อันนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับทำการกด save หลังจากนั้นขออนุญาตเลือกนะครับ ตรงนี้เลือกเป็นเทคโนโลยีนะครับ คอมพิวเตอร์ อันนี้เลือกเป็นป สี่นะครับ แล้วกดปุ่ม Done เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันดูนะครับว่าเมื่อเราออกแบบใบงานแบบนี้แล้วนะครับ เวลานำไปใช้เนี่ยจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ในรอบที่หนึ่งเราจะลองทำให้ถูกหมดก่อนนะครับ ในที่นี้ผมก็จะติ๊กเลือกที่ถูกต้องนะครับ โอเค แบบนี้แล้วก็กด finish check answer ก็จะเห็นว่าเป็น สิบ เต็ม สิบ นะครับ ทีนี้เราจะลองทำแบบนี้ดูนะครับ โอเค ลองทำแบบนี้สมมุติว่าผมตอบตรงนี้นะครับ กด finish แล้วกด finish นะครับ check answer และ finish จะเห็นว่าได้ ห้า เต็ม สิบ นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ได้คะแนนเพราะว่าตอบเมาส์กับแป้นพิมพ์นะครับ ข้อที่ สอง ตอบขาดไปอันนึงก็เลยไม่ได้คะแนนนะครับ ตรงนี้ข้อที่ สาม ถูกต้อง และข้อที่ สี่ ตอบขาดไปอันนึงก็เลยไม่ได้คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณครูจะไปออกแบบเนี่ย คุณครูสามารถทำได้ สอง อย่างคือแยก multiple choice เลย กับอีกอันนึงคือทำ multiple choice ให้แต่ละข้อนะครับ เช่นข้อที่ หนึ่ง ก็เป็น multiple choice หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็เป็น multiple choice สอง แล้วกำหนดเฉลยในข้อนั้นๆนะครับผม ยังไงนะครับ เวลาที่คุณครูออกแบบนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ก็อยากจะแนะนำให้คุณครูเนี่ยได้บอกกับนักเรียนก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดทำแบบนี้จะได้กี่คะแนน ถ้าทำแบบนี้จะได้กี่คะแนนนะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจได้อย่างถูกต้องครบถ้วนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครติดปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ซีรีส์ของ Top Worksheet ใกล้จะจบแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ